แตมแตม goldenแท้นี่มันแพงไหมมึง
ไม่รู้เลยว่ะพี่กูเขาก็แบบเอาไปเลย
วันนี้เราจะมาทำไก่อะไร มาด้วยว่ะ
หมามันรู้
สตอเข้าครัวมา
เฮ้ยเขาก็เหี้ยนะ
มึง
ไม่
นี่ตีเลยมาแล้ว
ไม่ ต่อ พ่อมาพ่อไหนพ่อมันกลัว มันกลัวมันกลัวพี่
ดูเดินดิดูตูดอุ้ยอ้ายมาก
ใช่มันอ้วนเนาะ ต้องแล่
สตอ
มึงแล่ไก่เป็นปะ
นนนี่ไม่เป็น
เพื่อนสุกได้เยอะ
ธุรกิจที่มึงจะทำเองใช่ปะแบบคนเดียวเลยปะ
ไม่กูทำกับพี่ดิกูมี founder 4 คนอะ
ว้า ได้แน่นอนแหละดูทรงแหละ
ต่อดังแล้วเหรอ เฮ้ยเขามีเพจของตัวเองด้วยนะต่อ
เพจสตอเหรอ
ใช่ชื่อเพจต่อต้อรีวิว
เธอมันไม่ธรรมดานะต่อต้อ
ก็ของแบบรีวิวของใช้สัตว์อะไรอย่างเงี้ยพี่กูเขาไม่ค่อยได้ลงหรอกแต่ว่าเขาก็มีแบบรีวิวบ้าง
เหมือนจะอยากกินชาเย็นด้วยเลย
อืม ไม่ใช่อยากมันอยากกินทุกอย่างค่ะ
ชาเย็น
กินได้เลย
อืม
อร่อยปะ
อร่อย
เออกินได้อยู่ กูทำบ่อย
ใช่ไหม เฮ้
กู
ยดูมันทำจมูกเห็นใช่ไหมทุกคนเห็นใช่ไหมมันทำจมูกไหมเฮ้ย
ดูจะมันกวนด้วยมันกวนนะ ถ้ามันรู้ว่ามึงแกล้งอ่ะมันจะแกล้งมึง
จริงเหรอ
เออมันเห็นไหมว่ามันกวนอ่ะไม่รู้เป็นกับกูคนเดียวป่าวะไม่แน่ใจ มันชอบแกล้งกู
อืมอร่อยมากเลยสตอ
นะ
หวานพอดี
เดี๋ยวน้ำลายมันไหลมึงเช็ดเลยนะ
อุ้ย เธอกินไม่ได้อ่ะอุ้ยมึงมันไหลจริงมึง
กูบอกแล้วค่ะเอาทิชชู่มาเช็ดปากมาเลย มันทำแล้วนะ ทำให้ ต่อมันหิวนะ
ไหนทิชชู่อะ
ทิชชู่
ข้างนอกเหรอ
มีข้างนอกก็มีหน้าทีวีนะมี
ทิชชู่ มึงไม่มีทิชชู่แห้งเหรอ
มี หน้าทีวีไงไม่มีเหรอ
เห็นแต่ทิชชู่เปียกเพื่อนอ๋อเจอแล้วเจอแล้ว ไหนเช็ดสิเช็ดน้ำลายก่อน มันร่วงอ่ะ รู้แล้วว่าทำไมโกลเด้นถึงเป็นหมาฉลาด
บูลลี่น้อง
เนี่ย มือมันเหมือนคนเลยอะ
มึงรู้ป่ะถ้าเช็ดปากอะมัน
กูโวยวายได้ไหมเนี่ย
ได้
อยู่บ้านมันเป็นบ้านแบบติดกันอะมันได้
กูก็โวยวาย
แกมันรู้แน่เลยว่าฉันแกล้งมันอะ
มึงสามารถบอกมันได้นะว่าเช็ดปากถ้าเช็ดปากมันจะเอาหน้าให้มึง ทำอย่างนี้ก็ได้นี่ แต่ว่ากูทำไม่ได้มือกูเลอะ
อะไรอะ
มันจะเอาหน้ายื่นขึ้นมา เหมือนใน TikTok อะที่เขาทำอะ
เช็ดปาก
แต่ว่าแล้วแต่อารมณ์มัน
เช็ดปาก แค่นี้ก็ไม่รู้เรื่องหรอกเนาะ
เป็นไงคุ้มปะล่ะ บอกแล้วนักบำบัดของจริงไงตออะ โหตอนกูร้องไห้อะมึงเชื่อปะมันมาแบบมันมาเลียแบบว่ามาแบบไอ้นี่เลยอะแล้วก็ซ้อมกูไม่รู้จะดีใจดีไหม
แล้วพี่จะกลับกี่โมงเนี่ยลูก ไปอยู่พี่ไหม
เฮ้ยเอาดิ
แกจะมาปลุกฉันตอนเช้าไหมแกห้ามปลุกนะ
โอ้โหมึงมันไม่ปลุกหรอกตอนเช้าอ่ะมันปลุกตอนนู่นตีสองตีสามนู่นเดี๋ยวมึงเจอแน่ ของแท้
แล้วหนูไปอือที่ไหน หึหนูอือไปฉี่ที่ไหน
กูเลาะไว้เผื่อตอนเย็นเลยเพราะว่าจะได้ไม่ต้อง มานั่งเลาะ ได้ทำงานอะไรแบบ ยังไม่เสร็จ deadline คือวันนี้กูยังไม่เสร็จเลย กูเหลืออะไร เสีย
เย่กูว่ามึงต้องภูมิใจในตัวมึงมาก
เชี่ยถ้ามันเห็นกูทำกับข้าวได้อะมึงเชื่อกูเหอะแม่งคงจะแบบเชี่ยเอ้ยเพื่อนกูทำข้าวเป็นนอกจากมาม่าแล้วเว้ยอะไรเงี้ย อยู่กับมันมากูทำแค่มาม่าให้มันแดกนะกลัวเบื่อมันจะชอบงอแงเลยเว้ย
บ้านสะตอ
ว้าหลับตา พิมพ์เลย ง่วงเหรอ หืม ใส่แป้งนะจ๊ะทุกคน
ใช่ แป้งสุด แป้งเปียก
สูตรของสูตรลับร้านชื่อร้านว่า
ไก่ทอดไหมล่ะ
ไก่ทอดไหมล่ะไม่ยินเสียง
เสียงอะไร แป้งเหลือ แป้งมันน้อยก่อนที่กูซื้อมา ไอตอนทำอะไรแล้วเนี่ย
ไม่มันนอนอยู่ นอนอ้าปากอยู่
อาปากด้วยเหรอ
เออ นอนดู พลิตาเต้นอยู่
มึงเมนพาริตาเหรอ
กูเมนอาสาค่ะ
อุ้ย
แต่กูก็รักพลิตา
กูชอบชิกิต้ากับอาสามากแต่อายอนก็น่ารักดี
มึงตอนนี้กูโดนโลล่าตก
สวย
นางสวยมากสวยขึ้นเยอะมาก
ใช่ไหม
แต่กูเมนอาสาค่ะ
ไม่เปลี่ยนใจหรอ อ่ะกูลงแล้ว ลืมบอกโทษที
กูเปลี่ยนใจมาหลายรอบแหละเพื่อน แต่กูเมนอาสา
โอเค
ลูกสาว กูต้องยอมกินเป๊ปซี่เพื่อน้องเลยนะ
<laughs> เออไอ้นี่อะ
ปกติกินโค้กไง
เออกูกินเป๊ปซี่อยู่แล้วค่ะโทษที
คนเราต้องมีพัฒนาการนะคะทุกคน
เออเราต้องมีพัฒนาการอยู่แล้วแม่กูจะขายได้ยังไง ไม่รู้จะกรอบไหมเนี่ย ไม่เคยทำเล็กปกติกูทำรวมกิโลนึง
ตื่นเต้นอะไร
ตื่นเต้นที่จะทำให้เพื่อน
ส่วนไอ้พื้นที่ตรงเนี้ยที่เห็นโล่งๆเนี่ยมันน่าจะเป็นแบบที่ราบลุ่ม ตรงนี้ซื้อได้ เดี๋ยวนะทำไมตรงอื่นกดซื้อไม่ได้อะ
นะนะเพราะว่าดูอ่ะ
มีเมนูขึ้นมาแล้วครับทุกคน ให้เราแบบสร้างจุดสร้างบ้าน ตอกอยู่คนเดียวเลยอุ้ย ตอกยังเก่งอะ
เป็นเมี่ยง
ไปเลยครับตัดไม้นะฮะไปหมดไปสาม
น้ำจิ้มคืออร่อยมากเผ็ดกูเตือนแล้ว
คือเราจะให้ตัดไม้ตรงนี้นะครับนี่ตรงนี้เลย
ถือว่ากูเตือนแล้วนะ
มันคือน้ำพริกเหรอ
เรียบร้อย
มันคือน้ำจิ้มเมี่ยง
แล้วก็ดูเหมือนว่าจะปลดล็อกแล้วนะครับ เจชื่อแอมพิลิเซ่นะฮะเป็นแบบสาวที่แข็งแกร่ง
แดกเลยจ้า
แล้วอันนี้ไม่อุ่นเหรอ
แบกก้อนหิน
ไม่อุ่นไม่กิน
ปวดหลังโคตรชอบเลยอ่ะอันนี้แบบมันดูมีเสน่ห์มากอ่ะดีกว่าเดินเป็นเส้นตรงนะทุกคนแต่ถ้าเป็นชีวิตจริงอ่ะผมเดินเป็นเส้นตรงผมคงไม่ตรงนี้หรอก
อื ม
อร่อยปะ
เนาะ รอแบบเจ๊ต่อบ่อน้ำไปเสร็จก่อนนะครับ ถ้าเกิดบ่อน้ำเสร็จปุ๊บ มันน่าจะปลดล็อกนะครับให้เราสร้างอย่างอื่นได้นะฮะทุกคน เกมเนี้ยสมัยก่อนนะถ้าจำไม่ผิดนะ
อ่ะนะ
เขาแบกของได้ทีละหนึ่งชิ้นมั้ง
ลองแดกก่อนเลยนะลอง
แล้วกว่าจะสร้างเสร็จนี่แบบโคตรนาน นานจัดๆแล้วก็เวลาตอกเนี่ยตอกได้แค่คนเดียวนะครับแบบมันจะตอกหลายคนไม่ได้
ว้า ว อืม
อาจจะต้องใช้เวลานิดนึงนะครับ
ครั้งแรกในชีวิต
แล้วก็ จะเสร็จยัง
หัวไชเท้าดอง
เรียบร้อยแล้วครับเสร็จแล้วบ่อน้ำ มีงานต่อไปนะครับอะไรเอ่ย
อืม
yes ใช้ไม้40นะครับแล้วใช้ผ้า10หน่วยนะครับถ้าเรามีอยู่20นะครับทุกคน เกมให้เรามาเพื่อสร้างเต็นท์นี่แหละแต่ตอนแรก
ปกติมันจะกรอบแบบกรอบแบบกรุบๆเลยอะ
โอเค เดี๋ยวพวกเธอเนี่ยออกมาสร้างเต็นท์ไว้ก็เลยช่วยกันตอกได้
อืม กูว่าอร่อยแล้วพอดี
โอ้โหแล้วแบบนี้เมื่อไหร่จะเสร็จ
แต่ มันอาจจะต้องเปรี้ยวกว่านี้ปะปกติที่เขากินกัน
เดี๋ยวไปดู quest ข้างล่างดีกว่านะครับ
ประมาณนี้
ก็อ่านรอเลย เขาบอกว่าให้เรา
ในขณะที่โลกตะวันออกเล่นหมากรอ คนละแบบนะครับ แล้วก็ เราลองคิดดูว่าทำไมถ้าเกิดว่าโลกตะวันตกจะคิดอะไรนะครับเขาจะคิดว่าเป็น zero sum game
นอนเรายิ้ม
แปล
ยิ้มหวาน
เป็นภาษาไทยง่ายๆว่า
แต่
ต้องมีการชนะไปครับในขณะที่ถ้าเกิดเรามาดูจีนเขาจะคิดอีกแบบ
มึงมันไม่ได้ไม่ค่อยออกไปข้างนอกใช่ปะ
มีตอนเย็นอะ
กระดานหมาก
หน้ากูสดเป็นปลาเลยนะเพื่อน
มึงดูแสงเนี่ยมัน ดูกล้องซัมซุง
กล้องมึงคือซีดมากเลย ทำไมซีดขนาดนี้
เอ้ยเออเอ้ยเอ้ย นี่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 
จะลดน้ำหนักแล้วนะคะทุกคนเป็นกำลังใจ เด็กผู้หญิงคนนี้ support ผู้หญิงคนนี้ด้วยนะคะ
แต่ขอสามรอบ
support ผู้หญิงคนนี้หน่อยได้ไหมคะ
support อีกนิดหน่อยได้ไหมคะ
support หมาตัวนี้ด้วยนะคะ support หมาตัวนี้หน่อยได้ไหมคะ ไอ้แม็กบอกเมื่อไหร่มันจะเข้ามากันวะเฮ้ยแม็กเห็นยัง แหม ต้องเป็นตกใจอะโถ กินข้าวยังมันไปฝึกมา3 เดือนนะมึง
มันแทรกตัวเข้ามาค่ะทุกคน
เฮ้ย
ฉันก็งงเหมือนมันแทรกตัวเข้ามาเพราะว่ามันอยาก
1 บวก 1เท่ากับไอเวนแม็ก นี่ไอออบอก อย่าไปว่าอย่างนั้นดิลูกรู้ว่ามันเป็นอย่างนี้แต่ว่าก็อย่าไปว่ามันเลยนะลูกนะ
อยู่
ไอตอนหน้าอย่างฮาดูดิ เมื่อวานกูทำงานอยู่มันมานั่งทับ ไม่ให้กูทำ นั่งเขาต้องการความรักความใส่ใจ
เขาต้องการความรักความใส่ใจดูสิ
ไม่เขาต้องการหัวเราะ
ทำไมหายใจแบบว่าเหมือนมีน้ำมูกเลยอะต่อ หน้าเพื่อนกูเป็นอย่างนี้เหรอเนี่ยกูลืมมึงไปแล้วไม่เจอนาน
เล่เอ็กเอเจอกัน
กูดีใจแล้วที่ได้มึงโดนด่าเอ้ย
โอ้ย
ได้
มีความสุข
ได้ยินเสียงมึงด่ากูเออ
มึงด่ากู
พูดไม่รู้เรื่องเลยว่ะ
มุก ทำไมมุกดูร้อนๆยังไงไม่รู้
ไม่ร้อน เมื่อกี้หนาวมาก
เฮ้ย มึงสังเกตว่าเหมือนไอ้มุกกับไอ้แม็กอะแค่นั่งกันคนละมุมอะ
เออเพดานเหมือนกัน
เพดานเหมือนกันเลย <laughs> เพดานเหมือนกันเลยมึงอยู่บ้านเดียวกันไม่ได้แต่มึงไปนั่งกันคนละห้องใช่ไหม <laughs> ดูดิเพดานมึงเหมือนกันเลยเหมือนมึงนั่งกันคนละห้อง <laughs>
แรงมาก
ดูดิ
แรงมาก
ไอ้เหี้ย เหมือนเป็นรูเมทที่ไม่อยากให้เสียงซ้อนแต่ไม่อยากเข้ากล้องกันอะก็เลยแบบไปนั่งคนละมุมกูงง
ไม่สรุปก็คือตอนนี้ก็คืออันนั้นไปกินนั้นกันตีน้อยกันจบ
ตีน้อยอะไร
เออ แล้วฉันจะบอก
อะไรนะ
โอ้ก็จริง
พูดว่าอะไรนะ
ก็จริง
เอ๊ะหูเราไม่ดีป่าวะ
อืม กูหูแบบอะไร
มุกกูจะบอกให้นะว่าเพื่อนมึงอะทำตัวเหมือนคนแบบ งดน้ำตาลวันแรกอะทั้งที่วันนี้แม่งแดกน้ำตาลไป2 แก้วแล้ว มึงเอ็ดมันทีดิ
ไม่นนนี่ไม่ได้กินนนนี่ไม่ได้กินน้ำตาลนนนี่ฉีดน้ำตาลเข้าเส้นเลือด
อุ้ยมึงน้องเป็นไรอ่ะ
เนี่ยรู้เลยเดี๋ยวว่าแต่เนี่ยที่ไม่เห็นด้านขวาเนี่ยก็คือไอ้
ต่อ
หิว
ใส่กล่องน้ำเกลืออยู่
ฉี่เปล่า
หิวหรือเปล่า
ปวดฉี่เหรอ น่าจะปวดขี้ไป
ดูดิดิ
ไปดูมึงอยากเห็นไอ้ตอขี้ป่ะไปอ่ะมึงไป
ไป
อะไรเนี่ย
ไปขี้กันต่อ น่าจะปวดขี้แต่มันเพิ่งบ่าย
แบบเรียกนะถามว่าขี้ยังแต่ว่าถ้าไปที่นนนี่คืออะไร
3 เองนะมันเอ่งอะไรวะ หรือว่าน้ำมันหมด
มึงแต่กูว่าน้องอยากออกเลย
คือมันร้อนอ่ะมึง
อากาศ
มันเพิ่งจะ3 โมงเอง
อากาศร้อน
ต่อ ขี้เปล่าปวดขี้เหรอ ฉี่เปล่า มันเอ่งอะไรวะ ปวดขี้เหรอ ฉี่เปล่า
เกลียดถาม
น้องหิวหรือเปล่า
เออมึงหิวเปล่ามึง
มึงปกติมันกินเย็นนะ
เพราะว่าพวกเธอก็กินแซ่บอยู่นะ
ผู้เชี่ยวชาญอย่างนนนี่
ฮะ
มันร้อนไงกูไม่อยากให้มันออกไปเนี่ยอ่ะไปก็ได้ไป น่าจะปวดขี้ น่าจะปวดขี้ มันร้อนนะน่ะเท้าอ่ะ
กูไปไงหรอ กูนัดมันมานานแล้ว ลูก ว้าย
ไอ้นี่รู้
คอยก่อนนะ คอยก่อนเข้าใจไหมคอยอ่ะคอย
เฮ้ย
คอยแปลว่าอะไร
ได้รับโค้ดสูงสุดหนึ่ง คอยแปลว่าที่ทำความเย็น หนึ่งดาวแล้วก็เดี๋ยวจะมีพักพวกฉันอีกคนหนึ่งนะคะ เกตแต่ฉันน่ะสั่งมากินก่อนแล้วฉันจะรีวิวแต่รายนั้นนะคือ
นั่นแหละเดี๋ยวกูบอกให้มึงชิมคำนึงไปแล้วเหรอ
พี่กี้ สั่งด้วย ครับโชคดีครับ
โอ้ยเยี่ยยังชิมปีหมา
บ๊ายบาย
อยู่เลยยังไม่คุย
love love ค่ะ
บาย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 ก่อนเกดบายบาย
กันเลย บ๊ายบาย
ทำอะไรกัน
มันลองเข้าไปอะรู้ปะ
หรอ
ตุ๊กตาโคตรเน่าเลยเอาไปออก YouTube อายเขาไหมเนี่ยฮะต่อตุ๊กตาเน่ามาก
เข้าปากกู
ต่อไม่ ลงมาลงมานี่ดีกว่ามาลงมานี่มา ลงมา สุดยอด
มึงมันนั่งแล้วมึง
เออเนี่ย
มันนอนแล้วมึง
เดี๋ยวมันลงมาแล้ว ใหญ่มาก
เออ
กว้าง อุดเป็นตุย หาต่อใช่ไหมใช่ไหมคะ
เออ
ไปฉี่กัน กดฉี่ใช่ไหมเนี่ย ไปฉี่กัน ไป เอา เอา เอาแปลว่าปวดปะวะ ปวดไหม แป๊บนึงนะลูกเดี๋ยวรอแม่มาก่อนนะเดี๋ยวบอกแม่นะโอเคไหมบอกแม่นะ แต่เราเข็ดเลยเนาะเพราะขี้ออก
หมอบเลย
เงี้ยมา
คอย
คอนเทนต์มาเที่ยวบ้านเพื่อนสุพามามา vlog
คอย คอยนะ นอน นอนไม่ก้มหัว นอน
กินเลย
คอย
แต่มันก็แต่มันเป็นติดต่อกันไม่เป็นไรหรอกนะ